อ้าว อ้าวน้องมาอยู่นี่ได้ไง มาทำอะไรเนี่ย มาหาพ่อ เฮ้ย เล็กเนี่ยมันได้ พาหมอผีเนี่ยไปหาลูกแกแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วลูกแกมาอยู่นี่ได้ไงวะ ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าสมิงเนี่ยมันแปลงตัวหรือเปล่าไม่ได้ได้ยินไหม ถ้าไม่เจอพ่อก็ไม่เป็นไรนะ โอเคไป มาทางนี้ สวัสดีครับผมเอก AEK นะครับก็วันเนี้ยผมเนี่ยจะขึ้นไปปรึกษากับท่านนะที่ท่านเมืองลับแลนะครับที่ทางเข้านะไม่รู้ว่าวันเนี้ยจะมีท่านออกมาหรือเปล่านะ แต่ว่าวันนี้เห็นว่าเล็กเนี่ยได้เดินทางขึ้นมานะได้คุยกับ ท่านเพชรฆาตแล้วนะ ก็ว่าให้แบบว่า เอาไอ้หมอผีตนนั้นเนี่ยเอาไปเยี่ยมลูกนะเพราะลูกแกนะคิดถึงแกมากเลยนะพี่ตีนะก็ผมก็วันนั้นก็ได้ขึ้นไปเอาอะไรไปให้เอาข้าวเอาน้ำไปให้กินละก็วันนี้ผมเนี่ยจะลองขึ้นไปปรึกษากับท่านเมืองลับแลดูว่า จะเอายังไงกับพวกไอ้สมิงที่หลุดออกมานะสองตัวนะแต่อีกตัวหนึ่งผมนี่ยังไม่เคยเจอเลยนะแต่อีกตัวหนึ่งที่เราเจอกันเนี่ยผมเจอที่กบดานมาแล้วแต่อีกตัวหนึ่งยังไม่เจอนะพี่พี่ตีนะโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวรีบเดินทางขึ้นไปเลยนะก็ไอ้เล็กเนี่ยน่าจะเดินทางกลับไปแล้วหรือไม่ก็น่าจะอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูที่กระต๊อบด้วยแต่ว่าตอนนี้ผมเนี่ยขอรีบเดินไปทางด้านนี้ต่อนะเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นไปที่ ไอทางเข้าเมืองลับแลนะว่ามีใครออกมาหรือเปล่านะเพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจจะขึ้นไปปรึกษานะโอเคครับไป ก็โอเคครับพี่พี่ตอนนี้ผมเนี่ยเดินทางมาใกล้ถึงแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครขึ้นมาหรือเปล่า แต่ว่าเห็นว่าเล็กเนี่ยน่าจะขึ้นมาแล้ว เพราะเล็กเนี่ยไม่อยู่บ้านนะ ผมกลับมานี่เล็กก็ไม่อยู่บ้านละ น่าจะเดินทางขึ้นมาละ <coughs> อากาศเงียบมากเลยนะ เพราะว่าเสียงนกเนี่ยดังมากเลยนะพี่ๆสินะ ก็รีบเดินทางขึ้นมานะพี่ๆเป็นเหนื่อยมากเหมือนกัน เพราะผมว่าจะขึ้นไปดูน้องด้วยนะเห็นว่าเล็กเนี่ยจะเอาไอ้หมอผีเนี่ยไปเยี่ยม ลูกมันนะให้ไปดูลูกมันด้วยนะพี่ๆซีนะ ไม่รู้จะมีใครออกมาหรือเปล่านะ แต่ว่ากองไฟเนี่ยเหมือนว่าไม่ไม่มีใครจุดนะ อ้าว อ้าวน้องมาอยู่นี่ได้ไง มาทำอะไรเนี่ย มาหาพ่อ เฮ้ย เล็กเนี่ยมันได้ พาหมอผีเนี่ยไปหาลูกแกแล้วไม่ใช่เหรอแล้วลูกแกมาอยู่นี่ได้ไงวะ ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าสมิงเนี่ยมันแปลงตัวหรือเปล่า แล้ว พ่อพ่อไปกับใคร หนูหนูเจอไหมหนูรู้จักไหม แล้วเห็นไหมพ่อไปทางไหนเห็นไหม ไม่เห็น เฮ้ย ตั้งกล้องคุยกับน้องนะพี่เพชรนะ ลองคุยกับน้องดูนะ แล้วหนูมาทำอะไรเนี่ย หาพ่อ แล้วหนูเอาออกมานี่มีใครออกมาไหม เจอใครไหม ไม่เจอหนูมานานยัง นานแล้ว แล้วเจอเจอพี่คนนั้นไหมที่พาหนูไปอยู่ที่กระต๊อบอะเจอไหม เจอพี่เขาไปไหน กลับไปแล้ว อ๋อ น้องเนี่ยผมถามหาเล็กนะน้องบอกว่าพี่ไอ้เล็กเนี่ยมันได้กลับไปแล้วนะ พี่เล็กกลับไปทางไหน ก็เราไปทางด้านนี้ใช่ไหม ทำไมผมขึ้นมาเนี่ยผมไม่เจอนะ เพราะน้องบอกเล็กเนี่ยกลับไปแล้วนะ แล้วเล็กเนี่ยเอาน้องมาทิ้งไว้นี่หรือเปล่านะแต่ว่าเล็กเนี่ยไม่น่าจะเอามาทิ้งไว้แบบนี้นะ ผมว่าน้องเนี่ยน่าจะแอบตามเล็กมา ผมสันนิษฐานนะเพราะเล็กเนี่ยไม่เคยแบบทิ้งเด็กไว้แบบนี้นะ ผมเนี่ยมารอสักพักแล้วไม่มีไม่มีใครออกมาใช่ไหมวันนี้ ได้นอนวันนี้ไม่มีใครออกมาใช่ไหม เอาไงวะเนี่ย ผมเนี่ยถ้าไม่เจอเนี่ยผมตั้งใจนี่จะเข้าไปข้างในนะ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมก็คุยกับท่านแล้วว่า ผมเนี่ยจะคุยกับท่านเรื่องไอ้หมอพวกไอ้สมิงพวกนั้นว่าจะเอายังไงนะเพราะว่าพวกมันเนี่ยผมเนี่ยได้รู้ที่กบดานแล้วผมคิดว่าจะเผาพวกมันเนี่ยให้ทั้งเป็นเลยนะ เอาไงวะเนี่ย ไปไม่ถูกเลยนะพี่ๆนะเจอไปเนี่ย เดี๋ยวรอดูนะพี่ๆทีนะว่าจะมีใครออกมาหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเนี่ย จะลองคุยกับน้องดูสักพักหนึ่งนะว่า น้องเนี่ยกินข้าวยังอะไรหรือยังนะเพราะว่าผมก็ ยังไม่เจอเล็กเลยนะผมขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวลองคุยกับน้องดูสักพักหนึ่ง แล้วพี่ก็ได้หนูกินข้าวไหม พี่ก็ได้กินข้าวยัง ยัง น้องก็ยังไม่ได้กินข้าวด้วยเอาไงดีเนี่ย อ๋อที่พี่พี่กลับมาส่งพ่อตรงนี้ใช่ไหมหนูเจอ แล้วพ่อไปนี่หนูไม่เจอ ผมเข้าใจแล้วนะที่น้องอธิบายให้ผมฟังอะผมเข้าใจแล้ว แล้วหนูร้องไห้ไหมหนูเจอพ่อหนูร้องไห้ไหม ร้องไหม ร้อง ไม่ต้องร้องนะได้ยินไหม แต่พ่อก็ออกมาได้ยินปะ ถ้าพ่อทำตัวดีๆแต่พ่อก็ออกมานะได้ยินไหม ก็ ไม่อยากจะเดินไปนะกลัวน้องเนี่ยเดินตามเข้าไปนะพี่เปียสินะ เดี๋ยวรอดูนะพี่เพียตีนะ อ๋อผมเนี่ยได้คุยกับน้องแล้วแหละ เอาไงดีเนี่ยผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลย จะปล่อยน้องอยู่ข้างนอกคนเดียวก็ยังไงอยู่นะ เพราะผมตั้งใจจะลองเข้าไปดูนะว่าท่านเนี่ยยังไงนะเพราะผมเคยเข้าไปละผมเนี่ยจำได้แล้วนะว่าท่านเพชฌฆาตเนี่ยเขาพักอยู่ตรงไหนนะผมเนี่ยตั้งใจจะเข้าไปคุยกับท่านนะ แต่ว่าไม่รู้นะว่ายังไงเพราะขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เจอเล็กด้วยถ้าเจอเนี่ยผมก็จะลองถามดูนะว่ายังไงแต่ว่า ไม่เจอก็เลยไม่ได้คุยกันด้วย แต่ต้องลองกลับไปคุยกันนะ เพราะโทรก็โทรไม่ได้นะเพราะถึงข้างบนเนี่ยสัญญาณไม่ดีต้องลงไปด้านล่างนี้หน่อยนะถึงจะโทรได้แต่ว่าผมไม่น่าจะเดินลงไปแล้วเพราะมันจะทำให้เสียเวลานะ เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะเดินเดินเข้าไปดูนะแต่ว่าไม่รู้เอาไงกับน้องนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยลองเข้าไปดูผมจะเข้าไปหาท่านเพชฌฆาตดูก่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยเคยคุยกับท่านเรื่องนี้ละ ท่านน่าจะให้ผมเข้าไปได้แหละแต่ลองเข้าไปที่หาท่านที่พักท่านดูนะโอเค ผมลองถามน้องว่าน้องจะไปหรือเปล่า น่าจะเข้าไปได้นะ ถ้าผมผมเคยขออนุญาตท่านแล้วท่านน่าจะให้เข้าไปแต่ว่าไม่รู้ถ้าพาน้องไปด้วยเนี่ยจะได้หรือเปล่า แต่ว่าลองดูนะถ้าเขาถ้าเขาไม่ให้เข้าก็เดี๋ยวผมเอาน้องออกมาส่งนะ โอเค จะเข้าเข้าไปกับพี่ไหม เข้าไปปะ ไม่รู้ว่าจะเจอพ่อเปล่านะแต่ว่าพี่พาเข้าไปได้ได้ยินไหม ถ้าไม่เจอพ่อก็ไม่เป็นไรนะ โอเคไป มาอันนี้ นั่งนั่งรอพี่นี่ ก็โอเคครับ ผมเนี่ยได้พาน้องเนี่ยเข้าไปหาพ่อแล้วนะ ก็ น้องเข้าไปก็พ่อเขาก็ตกใจเลยนะเห็นผมกับน้องเนี่ยเข้าไปนะ เขาก็น้องก็วิ่งเข้าไปหากอดพ่อเลยแต่ว่าผมก็เข้าไปคุยกับท่านนะว่า จะเอาไงกับหมอผีพวกนั้นนะเขาบอกว่าถ้าเผาได้เนี่ยให้เผาไปเลยนะ ถ้าจับมันได้เนี่ยให้เผาไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเอามาเพราะถ้าเอาเข้าไปเนี่ยกลัวไปว่ามันจะลำบากด้านไหนนะถ้าเผาข้างนอกได้ก็ให้เผาไปเลย เพราะท่านเนี่ยบอกว่ามีวิธีนะพี่พี่ติดรอติดตามเลย ท่านเนี่ยได้บอกผมแล้ววิธีการที่ว่า จะเอาจับมันยังไงนะแต่ว่าตอนนี้ผมเนี่ยจะเอาน้องกลับไปส่งที่กระต๊อบก่อนนะ เพราะว่าพ่อน้องบอกว่าให้กลับรอที่กระต๊อบแต่ว่าผมบอกว่าผมมาเจอน้องอยู่ตรงทางเข้านี่ละ ผมเนี่ยจะพาน้องกลับไปที่กระต๊อบก่อนนะพี่พี่ซีนะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวเดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายให้ต่อนะโอเคเดี๋ยวผมพาน้องกลับไปที่กระต๊อบก่อนเพราะตอนนี้ยุงเยอะมากเลย ผมเนี่ยเอายากันยุงเอาอะไรมาให้อีก โอเคไป ไปน้องโอเคครับพี่ซีตอนนี้ผมพาน้องขึ้นมาถึงแล้วนะ ก็เมื่อกี้ผมยังได้ถามไปแล้วนะน้อง ลงไปอยู่กับพี่ไหม
ไม่ไปจะรอพ่อ
จะรอพ่อเหรอ ก็เมื่อกี้น้องก็ตอบเหมือนเดิมนะ ก็ผมถามน้องไปแล้วว่าน้องเนี่ยจะลงไปอยู่กับพี่ไหมนะ ชวนน้องลงตามผมลงไปนะ น้องบอกน้องเนี่ยจะ อยู่กับพ่อนะดูดิ ต้องคอยเก็บขวดนะ เพราะว่าเป็นคน แล้วก็ เก็บไว้นี้ก่อนเก็บไว้เผานะ ก็ชวนน้องลงไปแล้วนะแต่ว่าน้องเนี่ยไม่ไปนะ ยุงเยอะมากผมเลยชวนน้องลงไปนะพี่ตีแต่น้องบอกว่าน้องไม่ไปนะ หนูจะรอพ่อที่นี่เหรอ ก็เห็นแล้วนะเมื่อกี้ผมเข้าไปเนี่ยพ่อน้องก็บอกนะว่า ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องดื้อนะก็ไปรอนั่นแหละเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะรีบกลับออกมานะให้ให้กลับไปหาแม่นะ หนูจะขึ้นไปหาแม่ไหม
จะไปหา
อ๋อหนูจะกลับไปหาแม่ก่อนใช่ไหม ก็ถึงว่านะผมชวนน้องลงไปแล้วแต่น้องไม่ไปนะอ๋อเห็นอยู่นะเมื่อกี้พ่อบอกว่าให้ขึ้นไปหาแม่นะบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะรีบกลับมานะผมก็ได้ยินอยู่แต่ว่าผมก็คุยกับท่านอยู่นะ ขึ้นไปหาแม่ไกลไหม ไกลเหรอโอ้โหเดินไหวได้ไงวันนั้นเนี่ยผมไปเจอน้องเนี่ยไกลมากเลยนะอยู่ฝั่งด้านนู้นเลยนะโอ้โหวันที่ผมเนี่ยพาท่านพิชฆาตเนี่ยขึ้นไป จับไอ้ไอ้ที่ขึ้นไปเรียกพ่อของน้องเนี่ยเลยนะหมอผีเนี่ยพ่อไม่รู้ชื่ออะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนเห็นว่าท่านเนี่ยท่านพิชฆาตมันจะเรียกว่า เรียกว่าอะไรนะ ชื่อหมายหรือเปล่าพ่อหนูชื่อหมายใช่ไหม อ๋อ โอเคเดี๋ยวพี่เนี่ยจะ ต้องขอตัวเดินทางกลับแล้วได้ยินไหมอย่าดื้อนะได้ยินไหมหนูจะกลับไปหาแม่ใช่ไหม พี่ผมอยากจะไปกับน้องนะแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยผมขึ้นมาในกระเป๋าผมเนี่ยยังอยู่ด้านล่างเลยนะ เอาไงวะเนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่ก็ขอตัวเดินทางกลับแล้วนะได้ยินไหมหนูก็อย่าดื้อนะไปหาแม่เสร็จแล้วก็ ลองพาแม่มาอยู่นี่ก็ได้ได้ยินไหมเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอา ของมาให้เองโอเคไหมเดี๋ยวพี่จะเอาพวกกับพวก ที่ทำอะไรมาให้มาเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมีเคยคนอยู่ที่นี่ไงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ได้เนี่ยพี่คนมาสร้างเองอยู่ได้พระบอกแม่ว่ามาอยู่ได้ได้ยินไหม เพราะว่าพี่เป็นคนมาทำเองที่เนี้ย ก็ผมบอกน้องแล้วนะ ลองชวนแม่ลงมาอยู่นะได้ยินไหมบอกให้มารอพ่อด้วยกันให้มาทำอะไรเดี๋ยวพี่เอาพวกที่ มุ้งพวกอะไรมาให้มุ้งไม่รู้หายไปไหนนะ ลุง ไม่รู้จะอยู่ที่ม้วนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองค้นดูนะแต่ว่าเหมือนว่า ผมมาเนี่ยผมไม่เจอมุ้งเลยนะปกติจะแขวนไว้อยู่ด้านบนนะ ปกติลุงดิบไว้จะแขวนเอาไว้ แต่ว่าลุงดิบเนี่ยหายไปนานมากแล้วนะพี่พี่นะ ก็เดี๋ยวลอง ลองให้น้องพวกกับแม่น้องกับแม่มาอยู่ดูก่อนนะ น้องเหมือนว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวลงหนูจะไปอาบน้ำหนูกลับไปอาบน้ำที่กับแม่ที่แม่ใช่ไหม ไม่อาบเราจะขึ้นไปอาบที่แม่ใช่ไหม โอเคผมเนี่ยน่าจะขอตัวเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกลับแล้วพี่ขอตัวพี่กลับพี่กลับบ้านก่อนนะได้ยินป่ะ หนูจะกลับไปหาหนูจะขึ้นไปหาแม่วันนี้เหรอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปแล้วใช่ป่ะ ถึงว่านะผมเมื่อกี้เนี่ยผมก็ชวนตั้งแต่ตอนระหว่างเดินทางมาละผมก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะพาลงไปอยู่ด้านล่างไหมน้องบอกไม่ไปนะพ่อบอกให้ขึ้นไปหาแม่นะ โอเคเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนนะ ก็เมื่อกี้เนี่ยเห็นว่า เห็นน้องบอกว่าแม่เนี่ยก็ลงมานะแต่ว่าไม่รู้ว่าลงมาที่นี่ถูกแม่เคยลงมาที่นี่ปะ แม่เคยมาไหมที่เนี่ย ไม่เคยเหรอ เดี๋ยวเราเนี่ยจะออกตามหาแม่ของน้องกันนะ ก็รอดูนะถ้าน้องขึ้นไปแล้วก็ถ้าน้องไม่ชวนลงมาเนี่ยผมเนี่ยจะขึ้นไปกับน้องถ้าถ้าบอกแม่ให้ลงมาได้ยินไหมถ้าไม่ลงมาเดี๋ยวพี่จะลองขึ้นไปเรียกบอกแต่ว่าให้ลงมานะได้ยินไหม ให้แบบเอาข้าวของที่จำเป็นที่ต้องใช้ลงมาก็พอละเดี๋ยวที่เหลือที่พี่หาอะไรมาให้ได้ยินปะ โอเค ผมนี่ขอตัวเดินทางกลับก่อนนะพี่พี่ซีนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องกับครอบครัวด้วยนะเพราะน้องเนี่ยต้องรอพ่อนะ พ่อก็ผมเข้าไปเจอเมื่อกี้ก็ทำหน้าทำตัวดีมากนะอยู่กับท่านก็คอยช่วยเหลือท่านเห็นท่านบอกว่านิสัยดีขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่าบอกว่าเห็นแกบ่นว่าอยากออกมาหาลูกนะก็เลยบอกกับเล็กว่าเดี๋ยวให้จะปล่อยให้แกออกมาหาลูกนะ วันหนึ่งก็ออกมาได้แป๊บเดียวเหมือนกันนะผมเห็นว่า น้องบอกเห็นว่าลุงเคยบอกออกมาได้สักพักหนึ่งนะประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงอยู่นะ ก็ลุงแกก็กลับเข้าไปละ โอเค ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะพี่ๆนะโอเคครับ